พิธีฌาปนกิจศพ คุณแม่ทองหล่อ อินอ่ำ ณ เมรุวัดตะลุง ตำบลตะลุง อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ฌาปนสถานวัดตะลุง ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากท่านพระครูพิทักษ์ปริยัติกิจ เจ้าอาวาสวัดตะลุง รองเจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายสุทินน้อยเหน่ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะลุง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีฌาปนกิจศพ คุณแม่ทองหล่อ อินอ่ำ และได้รับเกียรติจากผู้มีเกียรติขึ้นทอดผ้าบนฌาปนสถานจำนวนสิบท่าน โดยมีบุตรธิดาเขยสะใภ้และหลานๆเป็นเจ้าภาพให้การต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่มาในงาน คุณแม่ทองหล่อ อินอ่ำ ได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลตะลุง อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ญาติๆได้นำร่างของคุณแม่ทองหล่อ อินอ่ำ มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพ รดน้ำศพ ณ ศาลาการประเรียนวัดตะลุง โดยมีนายสันทนะบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพ และตั้งศพบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ ทุกคืน เป็นเวลา สี่ คืน ห้า วัน คุณแม่ทองหล่อ อินอ่ำ เกิดเมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ได้สมรสกับคุณพ่อกิม อินอ่ำ มีบุตรธิดาด้วยกันรวมทั้งหมด เก้า คน ดังนี้ หนึ่ง นางจำลอง พลเสน สอง นายบุญลือ อินอ่ำ สาม นายบุญเกิด อินอ่ำ เสียชีวิตแล้ว สี่ นางฉลวย อินอ่ำ เสียชีวิตแล้ว ห้า นางสมคิด ทรงอุดม หก นางประคอง กองรุ่งเรือง เจ็ด นางประคิน อินอ่ำ เสียชีวิตแล้ว แปด นางสวัย ขามใหญ่ เก้า นางพันนยาพร จิยพรพิพัฒน์ คุณแม่ทองหล่อ อินอ่ำ เมื่อครั้งที่ยังมีสุขภาพแข็งแรง เป็นคนที่มีความขยันมานะอดทนในการประกอบอาชีพ ให้ความร่วมมือช่วยเหลืองานในหมู่บ้าน และงานในสังคมมาตลอด คุณแม่ทองหล่อ อินอ่ำ ปกติสุขภาพช่วงหลังๆนี้ไม่ค่อยดี เพราะอายุมากขึ้น ป่วยด้วยโรคชรา ลูกๆ ก็จะคอยปรนนิบัติดูแลอยู่ตลอดไม่ขาด จนกระทั่งค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คุณแม่ทองหล่อ อินอ่ำ ก็ได้จากญาติญาติไปอย่างสงบ สิริอายุ หนึ่งร้อยสี่ ปี ยังความเศร้าโศกเสียใจสู่ลูกๆหลานๆ ญาติพี่น้องคนใกล้ชิดเป็นอย่างมาก อกุศลกรรมใดที่ไม่ดีที่คุณแม่ทองหล่ออินอ่ำได้ล่วงเกินและกระทำทั้งต่อหน้าและลับหลัง ครั้งเมื่อมีชีวิตอยู่ ทั้งที่รู้และไม่รู้ โปรดอโหสิกรรมให้คุณแม่ทองหล่ออินอ่ำด้วยเทอญ และกุศลใดๆที่เป็นคุณงามความดีที่คุณแม่ทองหล่ออินอ่ำได้กระทำไว้ในครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลัง อำนวยผลดลบันดาลส่งวิญญาณของคุณแม่ทองหล่ออินอ่ำให้ไปสู่สัมปรายภพเบื้องหน้านี้ด้วยเทอญ ทั้งนี้ทางเจ้าภาพมีจิตศรัทธามอบเงินบริจาคกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตะลุงเป็นจำนวนเงิน สามพัน บาท บริจาคค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดตะลุงเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท และทางคณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณผ่านทางลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ มายังท่านที่เคารพนับถือ ที่ได้สละเวลาอันมีค่ามาร่วมบำเพ็ญกุศลรดน้ำศพ และร่วมสวดพระอภิธรรม ในนามของลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอินอ่ำและญาติญาติกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ด้วย และขอขอบคุณ คุณสำเริง สิงหจารุ และคณะเจ้าภาพที่ไว้วางใจให้ทีมงานลพบุรีทีวีได้บันทึกภาพในงานพิธีของท่าน ภาพข่าวสุรเดชแก้วไพร บรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ ณเดชน์ ลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ รายงาน